พิกมิดอะ
เอาวะ
บอมมาครับบอม อุตส่าห์ได้สเกลเขามาแล้วลองดิลองของหน่อยดิ มิดรัดครับ รัดช็อตกันด้วยไอ้เฮีย
<laughs> มึงทำเหี้ยอะไรกันวะน่ะ
อยู่จังเกิลอะ
Connect มีปะ connect มีปะมีแหละเอา
มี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 
ตาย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  jungle มีปะ jungle มีปะ
มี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 
มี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 
jungle jungle ไม่ไม่มีไม่มีใครบอกมีวะเนี่ย
มีมันมันเดินออกมาแล้วมันเดินออกมาแล้ว
เอ้าเด็กเหี้ยนี่
ก็ดีไงพี่มันเดินออกมาแล้ว
ปะโถ
วันมอวันมอ
ย
อยู่ซีทีอะ
ทีทีเหรอ
ซีที
ไอ้เหี้ยใครบอกเอา
โอ้ย
เอาคืนกูเหรอ
เอาคือเหี้ยอะไรมึงตัดกูสองรอบเลยสัส
โอ้ย
โนสต็อปอะ
เราทำไป W key W key
เราทำไป
อ่า ดับเบิลยู เค
รัดแบบ W key
เจ็บเจ็บ เจ็บเหี้ยๆเลย
ว่า เฮ้ยกูโดนเคาน์เตอร์พีกูสู้ไม่
นั่นน่ะ
วางแพนดี้เดอะบอม แพนดี้เดอะบอม
เฮ้ยอพาร์ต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 ซ้ายสู
อ๋อ
เฮ้ยเม็ดเดียวเหรอ
ตายพร้อมกันเลยสัตว์
อุ้ยไม่ตายพี่เลือดเหลือยี่สิบอยู่ในจังอะ
จ่ายพีจะเอ็ดไอพีจะเอ็ด
คอนเน็ก
ไอพีจะเป็นแหล่งเชื้อโรคแล้วไอพีจะเอ็ดแล้ว
ช็อตช็อตช็อต
ดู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 ความแม่นความแม่นแบบวันฮิตเฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
วันฮิตอ้าวอ้าววันฮิต
เหี้ย อาจารย์ยา
เอาเอาจ้าจ้าจ้า
ไอพีเร็ว
มันมันลงมาช็อตแล้วไอ้วัด
พีนะพีอยู่นี่อยู่นี่
ไอ้วัด
เร็วพีโอ้ยไป
เฮ้ย
หวยจะเอาอะไรเหี้ย
เหี้ยยิงไม่ตาย
เย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกู้หายเอง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้
เอเอ็ดว่ะมาเก็ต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 พี่บิมพี่บิมมา
พี่จะตายแล้ว
ไม่ต้องกลัวไอ้บีมึงไม่ตายหรอก
โอ้
อาจารย์เพลงเพลง บอยมีบอกมีคลิปไว้ทำไอวันรีบสร้างคอนเทนต์เลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยวัด
โอ้ย เหี้ยมันสะบัดว่ะ
เฮ้ยมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอสัตว์
เฮ้ยได้ได้หลังหลังไอ้ได้
มันจะอยู่กับกูทุกที่เลยไงวะ
connect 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 connect
สุดท้ายอะ
เล็กพี่ใช่ใช่
เออ connect connect
คอนเน็ก
อยู่สแตร์เนี่ยเพิ่งขึ้น stair ไปลง stair มาแล้ว
หน้ามึงอะ
อยู่หน้ากูแล้ว เออ
ไอ้
อ่า
ขึ้นไปไหนดีวะ
อยู่
What
อุ้ยเท่
อ่ะ
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
แล้วเพลงแม่งอย่างโจ๊กเลย
เหลือ connect แค่นั้นแหละ
ว่าคนนี้เนี่ยไม่เกียร์
แพนอยู่ครับแพนอยู่แพนอยู่แพน แพนติ้งแพนติ้ง
เอา
เจ็บเยอะ
เหี้ยออฟทีที
เอ้ามาอยู่หลังกูเหรอ
ออฟทีที
เออไม่มันมันโดดมันโดดมา
ออฟหลังควันทีทีอะระวังนะ
ซีทีซีที
อุ้ยหลังไอ้บ้านเราบ้านเรา
ได้อีกตัวซีทีอะ ซีทีสุดท้าย
อุ้ย
เอ้
อุ้ย
เอ
ยไป
อุ้ยไอ้เหี้ยเล่นเคาน์เตอร์เป็นเบนก็อย่างเงี้ยแหละเอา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 ไอ้โดดไม่เป็นนี่หว่าไม่ได้เทมรันเนอร์ เหี้ยเป็นเป็นไอ้เหี้ยวาลาโดดถึงพาเลทแล้วเมื่อกี้
ยังอยู่นะล่างยังอยู่
เฮ้ย
ล่างออกล่างออก
เฮ้ย jungle เคลียร์ jungle เคลียร์ jungle เคลียร์
อ๋อ ลบสามเจ็ด
ช็อต ช็อตช็อตล่าง
ช็อตช็อตออก
สอดแตก
ล่างล่างลบสามเจ็ด
อะ
เออ
ไม่โดน
เหลือช็อตเหลือช็อตตัวได้
สอดตายแล้ว
ตายไม่เหรอ
เอาเหรอ
เฮ้ย ซี ที เอ กู reload เว้ย
ลาก่อนวัน
เฮ้ย reload แซนด์วิชปะ
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่
ย
มีช็อตสามตัวพี่
เพลงมึงไม่ช่วยอะไรเลยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมึงดู เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
อุ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
ตายตายตาย
อ้า
เพลงมึงไม่ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้
มันเป็นเพลงลุยไฟ
สงคราม สงครามอิรักอะ อุ้ย
เฮ้ย connect เหรอ
เอมาพี่ connect มา connect มา
เฮ้ยได้แล้ว
สวย
อุ้ยเอามีดมีด
เดี๋ยวพี่ช็อตมิดฮะ
ใช่เหรอ
ไปสัตว์เอา
เออซากกู
ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
บอมดรอปพี่บอมดรอป
ตายสวย
ที่ไหนที่ไหนมันล้างอ่ะมันล้างท่อมึงดูดิ
ไม่ได้
ไอ้ควันเหรออ๋อไอ้เหี้ยกระถางต้นไม้สัตว์
ฮะ
ไอ้ได้หมด
แป๊บนึงพี่
ว่าแบบไหนวะ
กลับมาหมดแล้ว
ไอ้ช็อต มีช็อตมีช็อต
อุ้ยมันแตกหลังมาบ้านเรา
เอา เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
มิดไม่ออกเลย
กูโดนกูโดนปิด
โอ้เหี้ยละ
ใครได้ยิงในเกมให้กูหน่อยไอ้ยิงในเกมให้กูหน่อยกูออกไม่ได้
เอามาดิ กูข้างบนตัวสุดท้าย โอ้
อะไรนะ
พี่ดู
อ้าว
มีกูยิง
เก้าสิบสี่เลยนะโว้ย
สัตว์ไปโดนอุ้ยหลัง
นี่หลังเข้า
เอา
เฮียจ่ามองทางเดียวไอ้บีม
connect
เวโรตัวนึง
โอ้มันไป B เหรอ โอ้ยใจเย็น มันวิ่งไปแล้วนะไอ้ตัวเฮียแล้วที่มัน
เราต้องการให้เกม balance
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่มันยิง Deagle แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck เฮ้ยได้
หลังอ่า
ไอ้เหี้ยแม่งล่อไอ้สัส
เฮียโดนแทง
โอ้
พาเลทมี อะไรแตก
มามามา
กูแฟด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 พี่พี่พี่แฟด
มันเจ็บแล้วโดนกูไปนัดนึงอ่ะ
อยู่ชิดขวาโดดออกซ้ายไปแล้ว
ไม่ตายว่ะ
ทำไมรอ
ไอ้วันตายได้ไงวะน่ะ
อุ้ย high mid พี่ high mid ห้าสิบ
เฮ้ย
มึง
high mid ห้าสิบ
มึงอยู่กันสองตัวข้างหน้ากูอยู่หลังสุดกูตาย
วันเอเคป่ะ
พี่เกมผมค้าง
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอ้า ไอ้แจ็ค
พี่เกมผมค้างไปแล้วอ่ะ
มันจะเงาไอ้สัตว์ ระหว่างช่วงพักรอโฆษณา
timing มันโคตรได้เลย
พี่อยู่ครับ
เนี่ยกูบอกใช่ไหม
เจ็บ
กูบอกว่า เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงใครได้ช่วยช่วยยิงให้กูที ยิงให้กูที
โอ้โห
อ่ะมาแล้วพี่
มึงดูคิวฟีดดิมึงดูคิวฟีด
ไอ้เหี้ยแม่งกดไม่ให้กูออกเลยอยู่ไหนวะพี่
บอมล่าสุดอยู่ทีทีสปอนอะ
กูจะทางขวา
กูอะอันขาดด้วย ยังไงก็บีเหี้ยคันคิวอะ
โอ้ไม่โดน
อืมคันคันคิ้วคันคิ้ว
เข้าเข้าเข้าเอพี่เข้าเอเข้าเอ
บีก็ไอ้เหี้ย
ไหลหลบก่อนไหลหลบก่อนรอจาก่อน
ไหนฆ่ามัน ดีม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  ดีมดีมดีม
เอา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 อะไรวะน่ะ
ดีม
เชี่ยมันเลือดมันเหลือแบบคนละเม็ดอ่ะ
ไดพี่บอกแล้วว่าให้หลบก่อนไม่เชื่อจ่าทำไม
เรียกว่าเก็บงาน อุ้ยชิบีเอาจริง อุ้ยเอาจริง
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้โห
เฮ้ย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 
เอ้ ยได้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 อ่า
เฮ้ยเฮ้ย ไหนเอ้ย
ยิงไม่โดนอะทำไมมันยิงไม่โดนอะพี่ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเลยวะพี่ แต่การอ่านเกมขาดแล้วนะสาม
และ
สอง และหนึ่งเอาเฮียไปนู่น
เอ้ ยวู้ฮู้
<laughs>
นี่มันกากอ่ะ
ผมผมผมรัดเอพี่ผมอยากรัดบ้างอะ
ไปได้
จะไปรัดทำไมวะนะ
เอเคลียร์พี่
อ้าว
มันรอทั้งบ้านเลยอะ มันอยู่กันสามคนอะ
อยู่กันสามคน
อาจจะสี่ด้วยซ้ำอะพี่
ข้างใต้เหรอ
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
เอ้า ไอ้เหี้ยมีเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย กูไม่ได้เช็ค
บอมตอบกับพาเลย
ไอ้เหี้ยยืนนั่งเลยอุ้ย
อ๋อ
อยู่ไหนวะ
อุ้ยโอ้
มิด
ลบห้าสิบ
เอาละได้เวลาวันโชว์ไทม์
It's show time มิดมิดมิด มี เอ เค อยู่นะตรงตรงมิดอะ ข้างหลังเราอะ
อักคู่ใจวันกับอักคู่ใจคูณสองคูณสี่ด้วยพวกผมเนี่ย
อ่าสองสี่ไปอันนี้อันนี้เก
โอ้ยเอาจะเอาคูณหกเหรอ
<laughs> ลองโบ๊ะเหรอพี่
ลองโบลองโบ
ลองโบ
มึงจะเข้าเอเหรอวะ
อยู่ underpass ก็ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ดิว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 
บีบีบีไอ้วันบีเสียงบีเสียงบี พาร์ท
เฮ้ยเอาแล้วลองจังหวะนี้ เออ
โอ้โห
โอ้
วันดูพาเลทให้หน่อย
ดูอยู่
อุ้ยสโมกมิด
เฮ้ยกูโดนสมองปิด
มิดเอพี่ไปช่วยแล้ว ดูเพจ
ได้อยู่
อู้ไปตองแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ไม่ต้องมาแล้วมั้งกูอะ
ได้อยู่
ดูคันนี้ข้างหน้า
ข้างล่างวะพี่
ผมว่าพาเลท
มิดวะมิดวะ
อยู่กับกูแน่เลย ไม่รู้อ่ะ มันมันน่าอยู่กับกูอ่ะไอ้เคียบัสเนี่ยไอ้สัตว์ตัวเคียเนี่ยล้อหลอกเก่ง ใช่ไหมใช่ไหม
สวย
ใช่จริงๆ
โอ้โ
ใช่จ้า
ด้วย
ห
<laughs>
เออ
อ่ะจีจ
ไหนจีริง
ล้อหลอกเก่งจริงๆ
เอ็ดออฟเอ็ดคือเชี่ยแล้ววะ
Ace of Aces แต่มึงเอทไปครั้งเดียวนะ
คืออะไรวะอะไรคือ ผมผมเดินเยอะที่สุดอะ
report เออเสียงมึงดังสุดอะ
นะ
เหรอเสียงดังก็แย่แล้วพี่ผมได้วิชานินจาเลยนะ
แล้ว แล้วแล้วกูคืออะไรอ่ะ
อ๋อไอไอวันไอวันไอวันนะเสียงดังสุดมึงอะเสียงเงียบเงียบสุด
อ๋อ
เฮียเฮียเดือดทั้งเกม ทำ challenge ทำ challenge ไปเฮียจิบทั้งเกม
จิบจัง
อ้า
ตายสาม